งั้นคราวนี้เรามาต้องมาดูอีกฝั่งหนึ่ง
นะ พอเราดูอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
ดูอีกฝั่งหนึ่งนะเราก็ต้องเริ่มต้นด้วยพรรคภูมิใจไทยเอาตัวเลขของเขาอ่ะเราไม่เอาฝากเฟิกแล้ว69 คน
ใช่ค่ะ
เขาได้กล้าทำมา 26 25 คน
25 ค่ะ
มีพรรคเล็ก4พรรค ร่วมด้วยมีไทยสร้างไทยผมให้ไปเลย6 คน
เดี๋ยวนะพรรคเล็กเนี่ยนุ่นเอามา3ค่ะอาจารย์ค่ะ
มี3 คน
ใช่เอาว่า3แล้วกัน
เอาว่า 3แล้วกัน
แล้วก็ไทยสร้างไทยเนี่ย6แล้วก็รวมไทยสร้างชาติปีกของคุณสุชาตินะคะ
6 รวมไทย 18
18พลังประชารัฐ20 ประชาธิปัตย์4 บวก
20แล้วก็ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยปีกของคุณ
ฝั่งภูมิใจไทย
ฝั่งภูมิใจไทย
ค่ะ
145 คน145 คนเห็นไหม203ที่จะให้คุณชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีโดยพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ ก็ได้ไม่ถึง 247 ปีกของคุณอนุทิน
ค่ะ
แม้ว่าจะได้กล้าทำกับได้รวมไทยสร้างชาติปีกของคุณ
สุชาติ
สุชาติมา รวมแล้วก็ได้แค่145 คน
ค่ะ
ก็ไม่ได้เสียงข้างมากแต่มันจะกระโดดมาเป็นเห็บอ่ะ105อีก52 คนบวกกับที่เขามีอยู่เนี่ย145เนี่ยมันจะได้ตัวเลข
ค่ะ ค่ะ
197 คน197 คนเนี่ยคือรวมสุดๆแล้วนะ
ค่ะ
ของคุณอนุทินโดยที่จะเป็นนายกได้ต้องให้พรรคประชาชนโหวตให้เป็นนายก เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ก็คือ มันจะต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ค่ะ
แต่เป็นเสียงข้างน้อยที่มาคุยกับพรรคประชาชนว่าผ่านกฎหมายนี้ยกให้ก็เป็นเสียงข้างมากทันทีคุณเอา144ไปบวกกับ197มันจะเป็นเท่าไหร่ล่ะคุณดูลองดูตัวเลขสิ บวก 197
144 197นะคะ341
เห็นไหม งั้นผ่านกฎหมายในสภาได้ทำอะไรได้แต่ต้องแบบว่าต้องยืมรูจมูกของพรรคประชาชนหายใจแต่ทำได้
ค่ะ
คือมันไม่ใช่เรื่องแปลก